สวัสดีครับ เฮ้ย รอแบบยังไม่ได้อาบน้ำรอไม่เสร็จ รอไม่กลับไปนอน Tomorrow เจอกัน เจอกันฮะ เจอกัน tomorrow นะครับ คิดถึงคิดถึงเหมือนกัน กินตอนนี้นะ เฮ้ย อะไรอ่ะ คนไม่หิวอ่ะ ต้องอวดไหมล่ะ หล่อจริง เฮ้ย ก็เกินไปคนเราอะติดกระดุมกัน มันหล่อมาแหละ เพราะว่ามีฟิลเตอร์ IG ตาบวมอะเป็นภูมิแพ้ ภูมิแพ้เธอครับ คุณอู๋อาทิตย์หน้าเจอกันเฮ้ย บอส สวัสดีครับ เจอกันนะฮะ อาทิตย์หน้าอย่าลืมนะครับผมเรามีไลฟ์ VB นะครับ คุณบอสสนใจเปล่าโปรเจกต์อะ <laughs> อะไรวะ เราสะบัดเลย อุ้ย คนดูเยอะจังเลย สวัสดีครับ ก็นะฮะ ในที่สุดก็ได้มาแล้วนะครับผม ไม่ตกเทรนแล้วนะตก เอียหาย3รอบ คนบ้าอะไรเอียหาย3รอบ วันจันทร์เปิดเทอมแล้วทำไงดี ทำใจฮะ แล้วก็ต้องไปเรียนนะครับผม Keep my business clean ไปเรียนนะ ต้องไปเรียนนะทุกคน อยากย้ายบ้านไปอยู่กรุงเทพไม่ได้ไปดูคอนไหนเลยไม่ อุ๊ย ไม่ต้องย้ายมาหรอก พรุ่งนี้ก็มานอนโรงแรมเลย พรุ่งนี้ก็มานอนโรงแรมเลย บัตรญาติ 8,000 หนูเริ่มพิจารณาแล้วค่ะ จะซื้อ 8,000 หรอ จริงเหรอ จะซื้อจริงเหรอ โทรหน่อย จะได้ใส่แหละ เอียนี้อันที่ คนดูเยอะดังแล้ว ยังไม่เยอะ อันนี้อันที่3ไม่รู้จะพูดยังไงกับตัวเอง เอียอันที่10สนใจสปอนได้นะ สปอนได้เรื่อยๆเลย เฮ้ย มัน น่ารักว่ะ เอาดีมันเหมาะกับผมเวอร์ คันตา ใครเป็นภูมิแพ้ ใครไม่เป็นภูมิแพ้เราไม่เข้าใจหรอกว่าแบบ การที่มันคันตามันทรมานแค่ไหน คันตาจริงๆเลย นี่คือสิวแล้วคน นี่คือรองแก้ม วิธีการที่จะทำให้มันหายก็ต้องฉีดแฟตเข้าไป <laughs> ไม่ใช่ กลัวมาก พรุ่งนี้ผมอยากมาชี้แจงเพราะว่าผมกลัวมากเรื่องการ high note ที่ราชมังคลากีฬาสถาน เพราะว่า วันนี้จริงๆวันนี้อยากจริงๆอ่ะควรจะได้ ear วันนี้แหละ มีคนบอกคันใหญ่ไหมพามควรจะได้ ear วันนี้แล้วก็แบบ ไปซ้อมแล้ววันนี้ไม่ได้เอา ear ไปซ้อมก็เอาหูฟังมาแชร์ไปซ้อมแล้วมันหลุด พอมันหลุดใช่ไหมวันนี้อูหลุดตั้งแต่เพลงแรกแล้วอูต้องร้องเพลงที่มัน delay อ่ะ มองคนตบมือตบจังหวะแล้วก็ลองตามให้ตรงจังหวะ แล้วมัน high note มันน่ากลัวมากเลยอะ ไม่รู้ดิไม่เคย high note ในแบบที่ที่มันก้องๆขนาดนั้น นะ ฉีดแล้วมันจะเจ็บไหมไม่เจ็บฮะ ฉีดแล้วมันจะน่ารักครับ เดี๋ยวปั๊มมาอยู่แล้วทำได้โอเค พรุ่งนี้เต็มที่นะฮะเจอกันนะครับผม มาไลฟ์บอกฝันดี พรุ่งนี้ประมาณกี่โมงครับพรุ่งนี้ตารางออกมาแล้วนะครับประมาณ5 โมงนะก็ standby รอไว้ตั้งแต่5 โมงได้เลย นะครับ พี่อู๋ save live ได้ไหม คงไม่ได้ save ครับ เพราะว่าเดี๋ยวว่ามันจะเป็นรกข้างหน้าน้องๆทำลาย น้องๆทำลายนะน้องๆทำลาย ทำได้อยู่แล้วอย่าเครียด <coughs> ก็ไม่ได้เครียดขนาดนั้นหรอกแต่ว่าก็ขนลุกเฉยๆอยากทำให้มันออกมาดีแบบงานมันใหญ่ไง คนฟังเป็นล้านอ่ะเป็นล้านเลยเหรอพี่ เด็กนอนกันหมดแล้ว น่าจะกำลังนอนกันหมดแล้วแหละ ปล่อยใจปล่อยจอยเราไม่ได้ไป ไม่เป็นไรนะยังมีอีก ขอให้เราได้เจอกันอีกสักวันนะครับทำไมต้องมาเจอกันนะรู้ไหม มาเจอกันหน่อยนะครับขอเจอหน่อย ไปแล้ว Last one forever There's nothing forever including you and me อยากไปอ่ะเฮ้ยไปไลฟ์ TikTok เลยปะอยากไลฟ์ TikTok อยากรู้ว่า TikTok มันจะเป็นยังไงมันฟิลเตอร์มันจะดีเท่านี้เปล่า โอเคใครยังไม่นอนไปเจอใน TikTok นะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ขอย้ายไปจาก IG ก่อนไม่รบกวนแล้วนะครับผม ขอทุกคนได้นอนหลับฝันดีนะฮะ โอ้ บาย บาย